The dancers may be on the floor. Dear up my eyes to see only you. Only you have that magic. all the dancers may be on the floor

that you have a way with me, stay with me, stay with me, when we'll forever starts to stay, hold me close, make me pray, like a legend of a passion show, like a power, baby, ขออนุญาตนะครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคครับแต่ดับเล่นเนดอยสำหรับน้องๆน้องที่น่ารักนะครับนะฮะก็จริงๆแล้วแต่เมื่อกี้ชอบมากชอบพี่อยู่คนหนึ่งมากต่ำส้มต่ำต่ำส้มต่ำอยากจะฟังอีกเพลงฟังเพลงผู้ชายในฝันนะเออขอสักเพลงได้ไหมครับเมื่อกี้ต่ำส้มต่ำน้ำลาเยอะมากโอ้น้ำตาเข้มมาก เออป่ะพีปงไม่รู้พี่หลือน้องเนาะเอ่อเขาใม่อีกตัวได้ไหมคะเขาใหม่อีกตัวได้ไหมครับชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรนะโซ่ค่ะโอพี่โซโอ้พี่สวัสดีครับยินดีที่รู้จักครับมาแล้วค่ะม่มาแล้วนะข้ามาน้องมาเรามีหลายตัวค่ะเรามีหลายตัวนะเรามีหลายตัวสวัสดี